กระผมขอรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการแข่งขันชุดอาวุธพิเศษหรือ S.W.A.T Challenge ของตำรวจภูธรภาค 6 เพื่อโปรดทราบ เนื่องจากในปัจจุบันมีสถานการณ์บุคคลคลุ้มคลั่งใช้อาวุธปืนอาวุธสงครามก่อเหตุในหลายเหตุการณ์ส่งผลให้เกิดความรุนแรงสูญเสียต่อชีวิตร่างกายของประชาชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งการระงับเหตุดังกล่าวจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้อาวุธพิเศษที่มีศักยภาพและมีขีดความสามารถทางยุทธวิธีเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 6 จึงได้สั่งการให้ตำรวจภูธรจังหวัดในสังกัดฝึกชุดอาวุธพิเศษของกองกำกับการสืบสวนเพื่อสร้างความพร้อมในการเข้าระงับยับยั้งเหตุการณ์ได้อย่างทันท่วงทีลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและประชาชนที่เผชิญเหตุอยู่ในสถานการณ์ร้ายดังกล่าวรวมถึงหยุดยั้งสถานการณ์ดังกล่าวได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวเปิดการแข่งขันชุดอาวุธพิเศษหรือ S.W.A.T Challenge ของตำรวจภูธรภาค 6 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันชุดอาวุธพิเศษหรือ S.W.A.T Challenge ของตำรวจภูธรภาค 6 ในวันนี้ จากการฟังการรายงานของฝ่ายจัดการแข่งขันในการรายงานครั้งนี้จึงได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขัน ซึ่งผมเห็นว่าปัจจุบันมีสถานการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้น คือในลักษณะของการที่ก่อเหตุโดยใช้อาวุธปืนยิงต่อเนื่องหรือที่เราเรียกกัน Active Shooter ดังนั้นในการก่อเหตุต่างๆ ทั้งทหารและตำรวจ จะต้องร่วมมือร่วมแรงกันฝึกทางยุทธวิธีเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและทักษะในการที่จะเข้าระงับเหตุ และป้องกันตัวเองให้มากขึ้น ในการบูรณาการร่วมมือกันเพื่อตอบโต้ยับยั้งและแก้ไขสถานการณ์วิกฤตต่างๆ เพื่อให้เกิดความพร้อม เพื่อรองรับความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ของพวกเราทั้ง 9 จังหวัด และบางครั้งอาจต้องมีการขอให้หน่วยของเราไปสนับสนุนหน่วยอื่นนอกพื้นที่ เพื่อเป็นการยับยั้งการสูญเสียที่อาจจะก่อตัวขึ้น เพื่อไม่ให้ทหารหรือตำรวจ ที่จะต้องเข้าไปปฏิบัติหน้าที่เกิดความเสี่ยงจนเกินไป เพื่อเกิดความคล่องตัวนะให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้เข้ารับเหตุ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะอาจจะมีสถานการณ์ในหลายเฉพาะในหลายด้าน ดังนั้นการฝึกจึงได้มีการ กำหนด ในระดับต่างๆ จึงขอให้นะผู้เข้ารับการแข่งขันพึงระมัดระวังในเรื่องของความไม่ประมาทสงวนชีวิต และดูในเรื่องของความพร้อม การแข่งขันเป็นวิธีการที่จะทำให้เรามีขีดความสามารถเพิ่มขึ้น เปิดประดุจเสมือนหนึ่งที่จะทำการฝึก แต่เป็นการฝึกที่มีการหวังผล ดังนั้นนะ ขอให้ทุกท่านนะซึ่งจะต้องนำความรู้ในครั้งนี้นะนำไปใช้ในการปฏิบัติ ในวันข้างหน้า กับผมเองผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการทำและการจัดการแข่งขันครั้งนี้ ชุดอาวุธพิเศษหรือ S.W.A.T Challenge ของตำรวจภูธรภาค 6 โดยมีเจ้าของสถานที่คือกรมรบพิเศษ ค่ายสิริเสนาแห่งนี้นะเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนพื้นที่ บัดนี้ได้เวลาที่เหมาะสมสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันณบัดนี้ขอบคุณครับ